สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาแชร์เกี่ยวกับการทำกสิกรรมไร้สารพิษ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะเราจะพามาดูกระบวนการขุดมันพร้าวหรือที่เขาเรียกกันว่ามันจาว บรรยากาศจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยค่ะ นี่นะคะก็คือเป็นสวนมันจาวนะคะที่เริ่มขุดกันได้แล้ว แล้วที่เป็นลูกเล็กๆนี่นะคะ ก็จะเป็นพันธุ์มันจาวนะคะที่อยู่กับเครือ ที่อยู่ข้างบนที่ปกคลุมอยู่บนหน้าดิน เราก็จะมาเริ่มเก็บ ลูกของมันจาวหรือพันธุ์มันกะจาวไว้ก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก แล้วก็จะเก็บให้หมดทั้งสวนเลย และหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มทำการขุด ซึ่ง มันจาวที่หรือมันพร้าวที่เป็นหัวใหญ่ๆนะคะ จะอยู่ใต้ดินในลักษณะแบบนี้ เราก็จะมาดูการ เก็บ หัวมันกันนะคะ ว่าจะเป็นบรรยากาศจะเป็นยังไง หลังจากที่เราเริ่มเก็บมาเรื่อยๆจนหมดสวนนะคะ เราก็จะนำ มันทั้งหมดนะคะ เอามากองรวมไว้นะคะ เพื่อรอขาย เห็นไหมคะทุกคนนี่ก็ใหญ่เท่าหน้าเราเลยนะคะ อันนี้คือการทำสวนแบบอินทรีย์ปลอดสาร 100% ค่ะ